ลีดายองสะเทือน เมื่อเจอมือเซตอันดับหนึ่ง VNL ในปีที่ผ่านมา ซึ่งชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ที่คือมือเซตทีมใหม่สาวไทย และทำผลงานได้เป็นอย่างดีด้วยรูปแบบเกมที่เปลี่ยนไปจากรุ่นพี่เหล่าเซียน ราปิดบูคาเรสต์ถึงต้องเลือกเพื่อการคว้าชัยในนัดต่อไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมก็พูดถึงหน้าที่หลักของตำแหน่งเซตเตอร์กันก่อนครับ ซึ่งผู้เล่นตัวเซตเตอร์จะต้องทำหน้าที่เซตบอลให้ตัวตบในลักษณะต่างๆ ต้องควบคุมจังหวะและทิศทางลูกบอลได้ดี โดยเฉพาะการเซตให้ผู้เล่นตัวตบบอลเร็ว ผู้เล่นเซตเตอร์ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีม ตัวเซตยังเป็นผู้เล่นที่ได้สัมผัสบอลมากที่สุดในทีม เพราะว่าเป็นการเล่น volleyball ในจังหวะที่2ของการเล่น เราจะต้องพยายามให้ตัวเซตเป็นผู้เล่นเพื่อเซตจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมตบ เป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญสำหรับทีม เหมือนหัวใจของทีม ทีมใดที่มีตัวเซตที่ดี ทีมนั้นจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก ตัวเซตที่ดีต้องรู้จักแก้ไขสถานการณ์ในยามคับขัน เป็นศูนย์รวมของทีม ดังนั้นไม่แปลกหากราปิดบูคาเรสต์จะต้องการประสบความสำเร็จก็จะต้องมีตัวเซตที่ดีนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่า สไตล์การเล่น volleyball ของทีมชาติไทย ซึ่งเป็นรุ่นเจนใหม่นั้น จากปีที่ผ่านมารายการสำคัญที่พิสูจน์ถึงความสำเร็จได้ก็คือเนชั่นลีกและชิงแชมป์โลก สไตล์การเล่นของไทยเราเปลี่ยนไปจากรูปแบบเดิมนั่นก็คือ การเล่นที่เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นไม่เฉพาะเซตเตอร์ที่ต้องเร็วแล้ว ตัวตบก็ต้องเร็วขึ้น แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ท่านผู้ชมครับ พละกำลังที่จะต้องเล่นเร็วๆก็ต้องเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าจังหวะของการเทคตัว ก็แทบจะไม่มีเวลาตั้งตัว และที่สำคัญไปกว่านั้น ก็ต้องรู้ใจกันไปทั้งระบบ มันถึงจะไปกันได้ดีอย่างที่เราเห็นทีมชาติไทย เจนใหม่ที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับราปิดบูคาเรสต์ในเกมที่ผ่านมา แน่นอนว่าดายองจะมีลีลาการเซตไม่เหมือนชมพู่แน่นอน แต่เราก็จะเห็นได้เลยว่า ชมพู่มือเซตของไทยเรา เริ่มที่จะเล่นเข้าขากับเพื่อนร่วมทีม ในเกมที่ชนะล่าสุด และตามที่เราได้สังเกตในการเล่นของทีมชาติไทย เราเล่นกันเร็วมาก มีรูปแบบการทำคะแนนรอบทิศทาง ซ้าย ขวา บอลเร็ว บอลทับ บอลแทรก และ 3 เมตร แต่สำหรับราปิดบูคาเรสต์ในเกมที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าชมพู่จะพยายามทำเกมให้เร็วขึ้นเล็กน้อย ไปทั้งซ้าย ทั้งขวา และอาจจะยกบอลให้สูงปานกลาง เพื่อให้เกมเร็วขึ้น ซึ่งคู่แข่งที่จะตามบล็อกนั้นจะจับทางได้ยากนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเกมทั่วไปที่อาจเล่นเอาหนักๆซึ่งอาจจะไม่ค่อยรู้ใจกัน เหมือนระบบทีมต่างกัน ทีมเหล่านี้จะไม่มีระบบทีมเหมือนไทยเราก็คือ บอลทับบอลแทรก ดังนั้นทีมพวกนี้พวกเขาจะเน้นบอลหนักเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นชมพู่ของเราหากจะแย่งตำแหน่งของดายองให้นานที่สุด จะต้องเป็นหัวใจสำคัญให้กับทีมให้ดีที่สุด และพวกเราเชื่อว่า ชมพู่สาวไทยเราทำได้ดีแน่นอนครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ